รถมารถมา
ครับไปพ่อกันอยู่ได้อัน
ดูดีๆนะคะเจ๊กายกะ
แม่น
เที่ยตาพูนบ่เห็นกันจัก
มานะคะพี่น้องค่ะ
อาจจะคือบ่
เที่ย
เออเจ๊จินดา
เออเจ๊จินดามาเออ
พ่อใหญ่โสรู้จักแม่กายบ่รู้จัก
สวัสดีค่ะ
รู้จักรู้จักว่าแล้ว
อาจจะมาตามหาแม่ไก่ มาจนพ่อ
เออ
จำไม่ได้ดอกลืม
เออ
โอ
ไปเห็นอันอยู่อยู่
้
บ่ได้ที่เราดังแล้ว
อยู่ในไอ้
เดี๋ยวได้เอานี่ไปไว้กันเด้อเดี๋ยว
นั่นหน้องหานแหม่
จ้า
เดี๋ยว
เอาลูกไปไว้ก่อน
อยู่ในอัน
อันนั้นรูปผู้ใดน่ะนะ
แม่นั่งนี่ละแม่ ให้เพิ่นเบิ่งน้ำ
เบิ่งดูมันแม่นบ่
เอา
รูปแม่กายตอนเราเป็นสาวนั่น
ป้าที่โทษเจ้ากะหูงามผู้ให้เฉพาะเจ้าจะได้ผัวหลายคนผู้ตายผู้อยู่ อิ้วเจ้ากับพวกงามจังซี่ล่ะเนาะเฉพาะจะได้ผัวหลายคน
ใส่หันมาเบิ่ง
นะ
หันมาเบิ่งงามปานใด
เจ้าได้จักคนบ่เนี่ย
โอ้ยข่อยกันมันนับบ่ได้แล้วเนาะ
คนหมานจังซั่นล่ะ
อ๋อนี่แม่กายเด้อพี่น้อง
เออ
นับนิ้วมือบ่พ่อ
คนหมายจะ
แม่กายสมัยเราเป็น
นับนิ้วบ่พอ
เจ้ากระมานคือกันกับ
สาวเนาะ
เออสวัสดีค่ะ
แม่ไก่ติสวัสดีค่ะ
โอ้ยของอากยากจังพี่พี่น้องเฮ้ย
เจอเจ๊จินดานะคะท่านผู้ชม
ถามว่าโยซุปหายไปใส่
อืม
มาเฝ้าไม่ไก่
เฝ้าอยู่พี่
อันเจ้าอัน ก็เป็นผู้รูปลอยอยู่ตัวเนาะ
เออมันรอตะโดนแล้วล่ะ
สร้างกล้าย่องแท้
เอ้
ก็รอแม่กายเหี่ยวบ่เนาะ
ย นั่นนั่นจังวะพุ่นน่ะเดี๋ยวเราก็เป็นคนผู้งามเนาะได้
ครับ
อันเจจินดา
ได้ผัวหลายคนนะทั้งผู้ตายทั้งผู้อยู่จังว่า อันผู้ตายก็จะมันย่านแต่เมียบ่รวยเพราะเขาฝันอยู่นั่นนะแม่นแม่น
คือยินแต่เสียงเห็นบ่ คือได้ยินเสียงแท้
อ่ะ
เราเห็นผู้ชายบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เด้นี่ เรา
เอ้า
เออ
ที่เว้าแต่กับผู้ชายตัว
เออ
เจ๊กินดาตัวนี้
เออ
แมนพี่บ้ามาฮอดเลย
เออพี่แบบ
เออ
เจ๊กินดาคนเก่าคนเดิมบ่เนี่ยครับ
คนเก่าคนเดิม
ฮะ
เอาเอาเนี่ยออก
เพิ่มเติม
นั่งแม่นั่ง
กันนะไปกินน้ำ
คือบากว่าเก่า
อยู่หันละ
จะเข้ากัน
โอ้แม่
เอาน้ำ
เออก็เอาสวยก็เก้าขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เพื่อนเอามาให้เป็นเจ้า
บ่บ่แล้วแม่ไปเอาบุญเดียว
สวยกว่าเก่า
แม่นเจ้าไปจังไดมาจังไดก็เจ้าค่อยมาฮอดพี่
เออไปจังไหนมาจังไหนนะเอา
เอาเว้ามา
อันอัน
ฮะ
เอาง่ายๆซะ
เออ
เอารูปเพิ่นลง
น้ำแม่ไก่ผู้ใดก็มาพ่อแต่แม่ไก่มันกูไปเบิ่งก็นะแล้วคือแม่นคักแม่นแน่แต่
อ่า
มาจากเทียแล้ว
รูปเจ๊จินดาบอกเขา
ฮะ
มาจากเทียแล้ว
สิว่านี่
ฮะก็มาเทื่อเดียวเลยเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มา
เราคือดังแต่ว่าติ
แล้วคือดังแท้
เออ
เอากูไปอยู่ท่านน่ะกูคือบ่ไปน้ำโมหั่นนะ
อืม
มากับไผเนาะเจ๊มากับไผ
ฮะ
เออเฮ้อ
มากับผัวใหม่
มากับไผวะ
มากับผัวใหม่ ใส่งานบ่ได้คือเก่าแล้วนะ
โอ้
ผัวเก่าบ่มาบอกเลขคือแม่ไก่บ่
โอ้ยมาน่ะก็บ่ตายจังเทื่อ
ก็
โอ้ย
กูจะได้รวยแน่
เจ้าบ่ตุยมีตั้งแต่ดันหนีก่อน
ฮะ เออเฮาแต่บ่ตายเฮาแต่หนีก่อนผัวก็ได้เพิ่น
บ่ตุยเจ้าคน
ค่ะ
น่ะ
ผัวเพิ่นก็คือคำคือคูนพอดี
อืมคือครับบัดผัวเพิ่นตายแล้วคือคำคือคุณมาบอกตายแต่เลขเมียยันแต่เมียบ่รวยเขาว่า
อ่า
บัดผัวเจ้าของอันนะผู้ตายแล้วผู้อยู่แล้วก็คือบ่บอกเลขให้ข่อยรวย <laughs> โอ้ยจะมาข่อยเมื่อยเด้
เอาแต่เก่ากับเจจินดาตัวให้เลขแม่นแหม
คือมวยไว้แท้ คือมวยไว้แท้
แม่น
แต่เก่าแหม
หวยกะจี
แต่ไม่ก็แม่น
อืม
แต่ไม่แต่ไม่กับแม่น เก่ากับแม่นคือเก่าเหรอเนาะอืมข่อยกระ
อืม
หนึ่งเมษา
ท่าได้คือกันฮะ
โดนโดนโดนมาพบ
หนึ่งเมษานี่บ่มีแนวมาฝากบ่
หนุ่งเมษาก็มีเหรอเนาะ
โดนโดนมาพอกันก็สิบ่มีมาฝากแน่บ่
มีเหรอละเนาะสามโตโคโลคือเก่าเหรอนะ
ตัวไหนเนาะบาทนี่
แม่
มาเวลามามาหาคักๆได้นี่
สำนักสำนักอื่นเพันท่ามาดิเจ้
อ่า
ฮะ
ฮะ
สำนักอื่นเพันท่ามาเด้
ทั้งบ่ขี่
เพิ่นท่าเบิด
อืม
ทั้งบ่ขี่เก้ามือ
อ้าทำมาขี่เขา
เออ
ทั้งบ่กิน
เพิ่งมากิน
พอกิน
ข้าว
ข้าว
ข้าวสามมื้อก็มี
สามมื้อก็มี
เจ้า
บอกกินข้าวสามมื้อก็พี่คนพี่มา
เจ้าเป็นหยัง
บ่อาบ
สิท่าจะไหนเนาะ
บ่อาบน้ำก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยนึกคำท่าก่อนเด้อ
บ่อาบน้ำเขาเอาแล้ว
อ่า
บ่อาบน้ำ
มา
ยับเข้าไปอีกนะแม่กาย
ก็เอาแล้ว
ยังท่าคอย
แม่กาย
ยังคอยบ่บัดนี้
ยับเข้าไปอีกนะ
มาฮอดแม่ไก่คนละน้ำหาเจ้าตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่นน่ะคนละคนละแต่งหน้าแต่งตาจนผู้งามพุ่นน่ะผู้มาพอคนดังดังแค่ดังมาจังว่าผัวหนูก็สิบ่ตายบ่จะมาผัวเจ้าตายแต่มาบอกเลขดีคักดีแน่นะ
โอ้ถ้าข่อยบ่ได้ว่าเป็นบ้านอน
ฮะ เออมาคอยฝันนะนะมาคอยฝันนะฝันตายแต่ผีมาจีมาเจอก่อน มันจะมามาบอกเลขกูตายแม่งก็เที่ยก่อน
มาเอาแต่ฟรี
ตายแล้วข่อย
มาเอาแต่ฟรีมานอน
ว่า
เออ
ฟรี
ฝันน้ำไรมาบอกมาเอาแต่กูฟรีฟรี
โอ้ย ตายแล้วเบลเอ้ยเจียวเมียตายแล้วเบลเอ้ย
เออ
บ่บอกได้แค่เทีย
บอกมาบอกเลขจังเสือมันจะมาจีมาเจอเพื่อจะคอยมีแห้งซื่อๆแม่แต่ตายสิแล้วก็บ่ให้
โอ้ยตายข่อยตายโอ้
ก็มาบอกเลขน้ำเตี้ย
ย
เออพอมาฮอดบอกเลข
เอาบัดที่นี่ ทั้งสามตัวบ่เข้าผมก็เอาตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
เออ
อืม
ถ้าบ่เข้าบ่ได้สันของสามเดือนเอา
อืม
โอ้ยข่อยบ่ได้เชิงมาขามปีแล้วก็เอาแม่งเข้าปีลงไปจัง
โอ้ ย
เอาเก้าปีก่อนแล้วว่า
ตายแล้วข่อย
เอาครบปีเลยมา
ฮะ
เอาครบปีเลย
ว่าอย่างเด้อ
เอาครบปีเลยจังไรจังไรกับผัวเป็นเบาหวานเนาะเออ
แค่เพิ่นเล่าเหมารถมาส่งตัว
เออ มันเอามาได้ไหมเนาะ
อ่า
ฮะ
มันบ่เจ๊
เหมารถก็มาส่งบ่แม่น
มันเอาหายมาได้ไหมเนาะเจ๊
คันบ่ออกตัวนี้
แต่เก่า
เออเอา
อ่า
คันบ่ออกตัวนี้
อืม
บาทที่นี่ก็มันสิก็มันสิได้มาฮอดแม่ไก่เด้บาทที่นี่
อืม
มันสิมาฮอดแม่ไก่เพราะว่าหยัง แม่ไก่แล้วฝันแม่นคักแม่นแน่มันคือเขากับเลขคำนวณเจ้าของแท้บาสันเด้
อืม
บักสองในคันบ่มาในงวดนี้นะเพิ่นว่า
ฮะ
สิบ่เฮ็ดหยังสิบ่เฮ็ดหยัง
บ่หยัง
ว้ายบ่ได้แล้วคงงามปานนี้เนาะ
เออ
พูดนกแต่แต่บินคำก็ไผผู้ใดอยากเห็นของไงให้มาหาไม่ไงจินดาโลดพุ่นนะ
ตายแล้วก่อย
น้ำแข็งข้าคอ
ก็น้ำแข็งข้าคอ
ตายแล้วก่อย
ว่าจะได้ก็เจเว้าไม่
ได้บ่เนาะบาดนี้เลข
ฮะ
ก็ดู
เนาะสองหยังเนาะ
นิดนกแต่แต่บินคำก็ไพ่พะนะ
เอา
อืม
ถ้าสองมามานะสิบล้านเศร้าล้านนี่ <laughs> ผู้ใดจะเข็นของไงมาหาไม่ไงจินดาโลดพะนะ
เอาเมารถมาโลดวะ
ฮะ
เมารถมาส่งตลอดวะ
โอ้ยเมารถมันซังค่อยรถพะนะ
มาแน่นอนเท่ากัน
ทำมาออกตัวนี้
ใช่ไหม คันบ่ออกตัวนี้
คันบ่มีสอง
คันบ่มีสองตายแท้เนาะจ้างเขาบ่เห็นซองมาแท้แน่นอน
สองมาแท้แน่นอน คันบ่มีสองนี่เอารถมาเลย
เมารถมาเชิงขอยรถนะ
อย่าลืมเด้อ
เอาแม่กายก็ซีมาหาผม
นี่ยังข้างไก่เลย ผู้ชายหลายๆแหม
อ่า
อย่าลืม
เอา
เอาไปยังหวังจะมาไทยข่อยได้ไปหยัง
ไม่เลี้ยวบางนานแล้วก็ว่าลืมแล้ว
อย่าลืมนะ
อ่า
ได้หลายๆคน
มีสอง
ก็ชี้ไปหน้ากันเนี่ย
จักลงสิตายจักลงสิตายเด้อบาดนี้คันเหมารถมา
ป้าเขาสิเหมารถมาเซิร์ฟข่อยพุ่นเด้
เอาใส่วิดีโอมาก่อนนะ
ส่งได้สองนี่ยังล่ะสองเจ้า
อ่า
ฮะ
น่ะ
สองหยังมันจะได้
สองหยัง
สองหยัง
มักเม็ดเดียวโคโลโคโล
เป็นเงินเป็น ฮะสองหยัง
โคโล
โอ้โหลด
โตได้เนาะ
เนาะ
สอง
เจ๊
เลขมันบ่มีหักถ้ามันคือกันก็อย่าว่ากัน
หยังให้เป็นเงินเป็นคำ
แน่
คอยเนี่ยมักหกสองเจ็ดพนนะ
อ่ะ
อืม
แค่นี้เลย
โตได้ก็เจ๊
เลขหกสองเจ็ดเออเก้าสองเจ็ด
หก สองเจ็ด
อืมสองเจ็ดตัวนี่
นี่น่ะอันนี้มันเป็นเก้าสองเจ็ดน่ะ
อืม
อืมหกสองเจ็ด
อ่ะ
จะได้กับมาจะได้กับบ่มาเขาว่า
อืมอืม
น้องไม่ไกลเนาะ
แต่ว่าสองนี่มาแท้
จ้า
สองนี่มาแท้ๆ
ถ้าพอมา
ฮะ
ถ้าพอมาเด้
ถ้าบ่มาเหมารถมาเชิงเขาโลกเขาจะข้างถารถ
โอ้ย
นั่นน่ะ
พอดีตาแป้งทาเลยมัน
ถึกใจ
เออก็จะป้าแป้งถาเดี๋ยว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 เขาเขาบอกคนที่
ว่า
สไตล์เจ๊จินดาต้องแบบนี้แหละครับพี่น้อง
ว่าหยอกซื่อๆได้ดิ ว่าหยอกซื่อๆได้ดิ
เมาหยอกเมาหยอก
ส
เออ
สไตล์เจ๊จินดาต้องแบบนี้
คน คนลาวเขาเขาเชิงกันเขาบอกว่า อุ้ยเพิ่นอุ้ยเพิ่นเนาะ คนลาว
อ่ะอันนี้บ่ว่าเพิ่นจักเที่ยดอก
ฮะ เออก็จังว่าเดินเธอตัว
คนลาว คนลาว
อันคนลาวคนลาวเขาเจอกันอุ้ยเพิ่นอุ้ยเพิ่นน่ะมาหาข่อยรถเออ
อันนั้นคนลาว อันนี้ญี่ปุ่นเด้อ
มา ญี่ปุ่นบ่เอาเอาไทยสะก่อนจ้าเออ
เออเอาเอาเอา
หาไทย
คนไทยเขาเจอกันเขาบอกว่า ที่รักที่รักคนเออ
โอ้โหโอ้โห
เออทำไมไก่เนาะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
บัตรญี่ปุ่นโอ้ยญี่ปุ่น
จะได้เนาะญี่ปุ่น
อีตาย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 เจอคนพอคนแพง
โอ้
เจอจัดอีตายวะ
ย ตายแล้วก้อย
ๆเอาย้ำตัวเลขให้อีกแค่เทื่อเนี่ย
โอ้ยตายตาย
สามตัว
อกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
อืม
สองเจ็ดค่ะ
ฟันสองรูดสองมาเป็นล้านเลย
อืม
ถ้าบ่มามาเจอขอรถ ถ้าท่าได้เลยพะนะบ่อาบน้ำก็บ่ได้เรารุ่นนี้บ่อาบน้ำอุ้ยพะนะอยู่ยาก เจ้าเบิ่งในพะนะนั่งจนว่าเตียงเพิ่นเอียนลงแหม
ไปจ้ำขาไว้ประเทศ
หกสองเจ็ดเนาะ
เออหกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวบ่มีตัวอื่นแปรปน
สี่ปีมีครั้งดินี่
ตัดเอา
ฮะ
บ่ได้มาไทย
ที่ปีนี้ครั้งเดียว
โดนโดนเห็นกันเที่ย
อืม
โดนๆ
นึง
โดนๆเห็นกันเที่ยหนึง
จังเห็นกันเทื่อหนึง
ตกตะลึง
เออ โอ้ยยัง
อื้อหือ
งามกว่าเก่า
งามกว่าเก่าแล้วนะไงกว่าเก่าเนาะ
ห้าปีสิบปีนั่นคือเก่าอยู่เนาะ
อืม
นั่นคือเก่าแล้วเนาะ
นั่นคือเก่ายังหัวเราะแอ๊กๆคือเก่า
อืมคือเก่าบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้แปลงเลย
มามื้อนี้มาหยังเกาะ
อะ
มามื้อนี้
จุดประสงค์มาน่ะ
จุดประสงค์มาเบิ่งคนดัง
มาเบิ่งผู้ใด
เพิ่นก็ดังเปิดโทรศัพท์ขึ้นเห็นแต่แม่ไก่เนาะศูนย์นั่นแหละ
อยู่บ่ได้มันวะ
มาเบิ่งเนาะ
อยู่บ่ได้
เอา
แม่ไก่กับแมว
แมวไผ
แมวน้องเบล
แมวน้องเบลโอ้ย
เออบาทนี่
ไปจะได้บานนี่
เออ
แมวเบียวกับสามโตพุ่น ดิ
I love you เหรอ
อ่ะอันนั้นเปิดโทรศัพท์ขึ้นบ่ได้มีหยังมีแต่แม่ไก่กับเบลอันกับกับแมวน้องเบล
กับแมว
โอ้ยกูเห็นอยู่ก็จะมันบ่ซื้อแต่มันกูบุญมันบ่หังบ่มีอีหลีซะนี่
งวดนี้ฮู้ไปมันมาฮู้ไปเพิ่นให้ตัวใดแม่กายให้ตัวใดฮู้ไปงวดนี้
ฮะ อันย่างไปซื่อๆก็อั้นแล้วของเพิ่นน่ะ
บ่อั้นแล้วบ่
ตัวใดล่ะ
อั้นแล้ว
ตัวใดเรียกไม่กะ
ศูนย์สองเก้าโอ้
อืม
ของ
โห
มาคักมาแน่
แม่ไก่
อั้นไปแล้วบ่ทันเราออกโอ้ยเขาว่า ออกมืออื่นถ้าเป็นหยังให้มันแล้วถ้าจะเผาอั้นซะเขาก็สิได้ซื้อตัวใหม่
จะเผา
ข้าวอันยับข้าวอัน
ฮะ
จะเผาอัน
อย่าเฝ้าอันเนาะ
บ่ทันได้ผัน
เออ
อย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าอันว่าแต่ว่าแล้วเอ้ยปากขึ้นแล้วผัวแล้วมาบอกเขียนให้แล้วย้ำให้แล้วย่างไปตลาดจะซื้อกับอันแล้วก็ว่า ไปยังก็บอกออกมืออื่นใส่มันแล้ว
เราจะได้หาตัว
ว่าจะได้ฝันใหม่กว่านั่นนะเออ เป็นจังไดพี่น้องผีบ้ามาพออัน คนดวงเฮง
มาปอคนฝันแม่น
คนฝันแม่น เออจังสันตัวคอยดังด้นมาตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะเพื่อคอยสิแต่งหน้าเป็นขี้ข้างคางมาเป็นนางฟ้าได้พวกเจ้า เจ้าจะว่าจังไดอะละมันเป็นจังซั่นละ
เอาของเจ๊จินดาตัวใดก่อน
อืม หกสองเจ็ด
ของแม่กายเด้
อ่ะศูนย์สองเก้า
เอาแต่ของเจ๊จินดาคันบ่มีตัวใดก็
อืม คันบ่มีหกสองเจ็ดนี่ <laughs> เหมารถมาเซิงข่อยรถ
แม่ไก่ท่าบ่
โอ้ยโอ้ยแม่ไก่ก็มากล้าท่าล่ะ
กายท่าว่า
แต่อยากหัวเนาะ
เจ๊จินดาแล้วใจใจอยู่แล้วเนาะ
มาใจรถ
คอยมันใจใจอยู่แล้วปาน
ข่อยมันใจใจอยู่แล้วข่อยไม่เป็นคนงามเนาะข่อยนอนซื่อๆเนี่ยแม่ผีก็มาฝันข่อยไมแต่จะมาเซิงแต่ข่อยไม่ยังแค่บ่มาบอกเลขข่อยเดียวนี่เอากูงามมันน้ำผีมาเซิงกูแล้วก็แล้วไปแม่ผีก็ได้
บ่บอกเลขจังเม็ดติ
บ่แบบบ่บอกเลขจักเงินเมื่อเลขออกแม่นรอดแม่
อืม
อุ้ยฝันมา
มาหาโลดติ
มาหารถฝันมาผู้ชายมาเซิงเจ้าของเซิงแล้วก็มาจับอันนั้นอันนี้เฮาแหม่
อืม
ซื้อเลขตัวใดน้องวัดมันออกหาซีซีหานะ <laughs> ฝันเราผีมาเซิงเบิดเมื่อเบิดคืน
อืม
โอ้ยเขาคักบ่อืมคนบ่ให้ฮู้จักคนตีโลด
ได้บ่ล่ะ
งวดนั้นออกหาซี่ซี่หาบ่เจ๊
ออกหาซีซีหากับหกซีหลุดแล้วเนาะ
ถือบ่บัดนี่
บ่แล้วก็มาสิมาเซิงแล้วก็ไปแหม่
แหม
บ่มาบอกคนเลขแหม่เจะข่อยมีแฮงหดน้ำมื้อเช้า
อะไรข้าจะมีแห้งแล้วเขาเลยบ่บอกเลขข้าจะมีแห้งแล้วเขาเลยบ่ออกเลข
โอ้ยตายแล้วก้อย
ได้อยู่อะไรบ่เป็นหยังไม่มีปัญหา
ของแม่กายผัดมีแต่บอกอย่างเดียวเด้
บัดแม่ไก่มิแต่บอกเลขยันตะเขาบ่รวย
อ้อ
อันนี้เจ้าของแล้วมาเซิงซื่อๆแล้วก็ไป ถ้ากูสิตีเลขตัวไหนเจ้าของว่า
เอายกโป้น้ำกันอยู่สอง
เอ้า ขันวัตมานี่กับแม่นห้อง
คนดัง บ้ากับคนนั้นเฮงมาปะทะกันนะ อ่ะ
เออ
อ่ะอันนี้โป้งยกโป้งอ่ะซอง
มากระทบไล่คนดังแล้วเจ้า
อะไรคนดังตัวนี้
บ่
โอเค ดูบานนี่เจโอเค
นั่นน่ะ
โอเคนะคะอ่ะพี่น้องโอเคเด้อ
เอาไหมเอาไหมครับเอาไหมอีกรอบนะครับ
คนดังกับคนดังนะคะท่านผู้ชม เจ๊จินดาตามหาแม่ไก่มาครั้งแรกป่ะเจ๊
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
เสียดายแมวกับแม่ไก่เฮียง
อืม
ตื่นแต่เช้าพุ่นเนาะอันนะ
เจ้ย้ำตัวเลขอีกนะครับ
หกสองเจ็ด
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 แม่น
แม่กายย่ำตัวเลขนะคะ
ศูนย์สองเก้าโอเคว่าเนี่ยศูนย์สองเก้าน้ำร่องมามาแน่นอนมันกอดข้อกันมาแน่นอน
นั่นเห็นบ่
ตัวได้กอดข้อกันน่ะ
วันนี้เขาอีกล้านเปอร์เซ็นต์
พุ่นน่ะ
ว่าน
ตัวไหนก็แม่
เขาจะมามาเชิญก็เป็นรถมาเนาะไว้
ศูนย์สองเก้าล้านเปอร์เซ็นต์บ่อันนี้บ่ได้มาเซิงหรอกมันมาให้เลข
บอกผู้นั้นนะ
คอยของเจ้าออกของข่อยบ่ออกกันสินะเขาจะมามาเชิญก็เป็นรถมา
โอ้
อ้าไม่งามมาจัน
คือสิดีใจแท้ติ
เฮ้ยไปแล้ว
เออเขามาเชิญดีใจ
ดีใจหลายมันมีแห้งเนาะ
ดีใจไม่แห้ง
ของแม่กายศูนย์สองเก้าของเจ๊จินดาหกสองเจ็ดเด้อพี่น้องนะคะ
โทรศัพท์ข่อยไปใช้พ่อใหญ่สมหวัง
เอาก็ I love you แท้
ที่จักหัว
ยังก็แม่
บาท
อืม
เอาไหมเอาไหมตัวหนึ่ง
ฮะ
ย้ำตัวเลข
ย้ำตัวเลขครับ
อำตัวเลขศูนย์สองเก้ามาแน่นอน กอดข้อกันมาเลยศูนย์สองเก้าเข่าเต็มเต็มๆล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้รับรองว่ารวยอีกเที่ยวงวดที่หกรับรองว่าเขาปังปัง
มา
งวดที่หกเข้าปังปัง
เป้าไม่ไม่ไกล
ศูนย์สองเก้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เย
เย้
เตรียมตัวรวยทั้งประเทศ
ตามตัวเลยทั้งประเทศ
นั่นล่ะ
โอเค
โอเค
ศูนย์สองเก้านะคะ
จัดไปศูนย์สองเก้า
เอาดีแท้
ว่า
เอาไม่อีกแล้ว
เจเจจิดาของเจ้าจักเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
นะ ของข่อยบ่
อืม
แม่น
ว่ายของข่อยกัน
อืม
คันบ่ออกกันหกสองเจ็ดนี่ก็มาเทิงข่อยรถแล้ว
เปอร์เซ็นต์บ่มีน้ำเพิ่นบ่
ฮะบ่มีน้ำเพิ่นข่อยมางามเนาะ
เอาแม่กายเลยค่ะ
แม่ไก่ตัวไหนก่อนแม่ไก่
ศูนย์สองเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ย่ำแม่กาย
ร้านเปอร์เซ็นต์
แมน
ว่าต้องเหมารถมาอันบ่ครับ
บ่ต้องเหมารถมันอยู่ไกลอยู่บ่คือเจ๊หรอก เจ๊ใหญ่แล้วเหมารถมา
เอาย้ำอีกนะสองคนครับ
อ่าศูนย์สองเก้า
หกสองเจ็ด
ล้านเปอร์เซ็นต์
พุ่นน่ะ
อันนี้ของแม่กายล้านเปอร์เซ็นต์กอดคอกันมาแน่นอนวันนี้
พุ่นน่ะ
ของเจ๊จินดา
เจ๊จินดา
โอเคไหม
ว้าย
ให้มาเชิงอย่างเดียวบ่ของเจ้า
หกสองเจ็ด เหมารถมาเชิงได้เลย
โอ้ย
คุณค่ะ น้าแม่ไก่เนาะ
โอ้ย ผู้เหมารถมาเซิ่งนี่ก็ได้
อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเฮงเฮงมวลมวลๆเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอให้มันหมานสุขสุขคนนะคะ
มวนมวนปังปัง
ขอบคุณแม่กายแล้วก็เจ๊จินดานะคะ
จ้า
อันเจ้าผู้งามเนาะตอน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ